สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาเรียนรู้นะครับวิธีการต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ จากเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับไปยังโปรเจคเตอร์นะครับวันนี้ผมทดสอบเครื่องเล่น ดี วี ดี Samsung นะครับกับโปรเจคเตอร์ Epson EB เก้าศูนย์ห้า นะครับคุณผู้ชมครับ ตูดของเจ้าเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับก็จะมีสาย เอ วี นะครับหรือว่าเขาเรียกว่าเหลืองแดงขาวนะครับสำหรับต่อกับเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับนี่ครับอันนี้สัญญาณเสียงผมไม่เอามาเข้าที่โปรเจคเตอร์นะครับผมนำสัญญาณเสียงจากนี้มาเข้า mix เลยนะครับมันจะได้เสียงตุ้มตามตุ้มตามดังๆนะครับจริงๆลากสาย เอ วี วิดีโอมาเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับใช้ลำโพงในตัวเครื่องได้แต่มันจะดังไม่สะใจนะครับ และตัว Samsung ดี วี ดี ตัวนี้มีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมก็เลยจะต่อด้วยสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับจากเครื่องนี้แล้วก็มาเข้าที่เจ้าโปรเจคเตอร์ Epson EB เก้าศูนย์ห้า นะครับนี่ครับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ก็จำเข้าไปเลยครับนี่ครับ ปึ๊บอ่าเสียบสายเรียบร้อยนะครับ ผมเปิดอ่าเสียบปลั๊กไฟไว้เรียบร้อยขึ้นไฟแดงๆเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับปึ๊บนี่ครับเปิดเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาแผ่นการ์ตูนใส่เข้าไปแล้วก็ เครื่องฉายโปรเจคเตอร์นะครับเสียบปลั๊กไว้แล้วก็เปิดได้เลยนะครับอ่าผมจะเอาแผ่นใส่นะครับเอา เอาถาดต่อก่อนนะครับ ลองด้วยแผ่น วี ซี ดี นะครับ อ่าใส่แผ่นเข้าไปนะครับให้การ์ตูนมันเล่นนะครับปึ๊บ อ่าเมื่อการ์ตูนมันใส่เข้าไปแล้วถ้ามันไม่เล่นเราก็กด play ให้มันเล่นนะครับถ้ามันเล่นอัตโนมัติก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าตัวนี้ เล่นอัตโนมัตินะครับนั่นครับเล่นอัตโนมัตินะครับ อ่าเล่นอัตโนมัติครับนี่ครับ นี่ครับนี่เร่งเสียงจากเดี๋ยวเร่งเสียงจากนี้ก่อนครับเอาเสียงบึ้มบั้มบึ้มบั้มได้เลยนะครับ ใช้มิกนะครับ นี่ครับ วิธีการต่อสายก็คือให้เรานำสัญญาณเสียงนะครับมาเข้าที่มิกนะครับหรือเครื่องขยายเสียงเราได้เลยนะครับแต่ถ้าใครไม่มีก็นำสายสีแดงขาวมาเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าใครไม่มีลำโพงนอกไม่มีแอมนะครับมาเข้าตรงนี้นะครับแต่นี้ผมมีมิก ต้องการเสียงดังๆก็ต่อไปโน่นได้เลยนำนำสัญญาณภาพจาก เอช ดี เอ็ม ไอ มามาเข้าตรงนี้นะครับก็ฉายออกจอเลยครับนี่ครับ แจ่มเลยครับคุณผู้ชมครับเปิดไฟไปด้วยนะครับหนึ่งหลอดนะครับ นี่คือโปรเจคเตอร์ Epson EB เก้าศูนย์ห้า นะครับความสว่าง สามพัน ลูเมนครับ contrast ratio สองพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า เอ็กซ์ จี เอ นะครับผมกำลังทดสอบนะครับฉายจากฉายจากแผ่นนะครับเล่นแผ่นจากเครื่องเล่น ดี วี ดี Samsung นะครับไปออกจอนะครับก็ แจ่มทีเดียวครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับ เดี๋ยวผม อ่า stop ไว้ก่อนดีกว่านะครับ อ่า stop ไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะลองลองต่อด้วยสาย นำสัญญาณเขาเรียกว่าสีเหลืองๆนะครับ สาย เอ วี นั่นเองนะครับ สีเหลืองๆวิดีโอจะอยู่ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองลองต่อด้วย เอ วี นะครับ เส้นสีเหลืองๆเส้นเดียวนะครับ แล้วก็มาต่อเข้าทางด้านหลังของเครื่องเล่นนะครับ สีเหลืองๆเช่นกันนะครับ สีเหลืองๆก็เข้าสีเหลืองๆตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นการสลับสายจาก เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ จะอยู่ตรงนี้ อันนี้เส้นเหลืองๆนะครับ จะต่อ เข้ากับอ่าหลังจากที่เราต่อแล้วเราต้องไปสลับโหมดนะครับ ที่ซอสนะครับ ที่คำว่าซอสตรงนี้ปุ๊บ นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่คำว่าวิดีโอนะครับ ที่หน้าจอครับ อ่าเดี๋ยวนะครับวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเลื่อนไปที่วิดีโอนี่ครับ เลื่อนไปที่วิดีโอตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็กดโอเคลงไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทีนี้ อันนี้ผมเปิดที่วิดีโอแล้วนะครับ มันขึ้นว่าไม่มีสัญญาณนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลองถอดสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ออกนะครับ ตรงนี้ มันอาจจะติดอยู่ที่ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เดี๋ยวเพราะฉะนั้นเอาใหม่นะครับ ถ้าเราเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ไว้มันอาจจะไปที่ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ นี่ครับมาแล้วครับวิดีโอครับ อ่าใช่ครับนี่ครับ มาแล้วครับวิดีโอนะครับ คือถ้าเราเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ไว้ไว้ตรงนี้นะครับ มัน สัญญาณที่ชัดที่สุดนะครับ มันจะนำมาที่ เอช ดี เอ็ม ไอ เพราะว่า เอช ดี เอ็ม ไอ ชัดที่สุดนะครับ มันมันจะไม่มาเส้นเหลืองนะครับ สัญญาณแต่เมื่อเราถอดออกเห็นไหมครับ นี่ครับ ผมถอดสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ออกแล้วเส้นเหลืองๆมาแล้วครับ อ่าเดี๋ยวผมจะกด play นะครับ อ่ากด play เลยนะครับ จะกด play นี่ครับมาแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับมาแล้วเห็นไหมครับ อันนี้สัญญาณเส้นเหลืองๆนะครับ เดี๋ยวผมถอด เอช ดี เอ็ม ไอ ออกเลยนะครับ อ่ะนี่ครับผมถอด เอช ดี เอ็ม ไอ ออกแล้ว ใช้สัญญาณเส้นเหลืองๆเลยครับทีนี้อ่าถอด เอช ดี เอ็ม ไอ ออกแล้วนะครับ เก็บไว้ตรงนี้เลย นี่ครับ นี่ใช้สัญญาณจากเส้นเหลืองๆสายสัญญาณ เอ วี นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเหลืองๆมาเข้านี่ สัญญาณเสียงก็ไปเข้ามิกครับ นี่ครับ และนั่นก็คือวิธีการต่อสัญญาณวิดีโอจากเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับคุณผู้ชมครับ อ่า นี่ครับมาแล้ว ก็ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามการรีวิวนะครับ จาก Sisaket Channel นะครับ อ่าสำหรับเครื่องนี้นะครับโปรเจคเตอร์เครื่องนี้ก็ขายราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ